รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ยืนยันอยู่ตรงที่เดิม ไม่เคยคิดจะไปไหน เขาเกิดตรงนี้ เขาเป็นคนไทย เขามีหัวใจดังควานทอง พ่อค้าแม่ค้าลุงป้าอยู่ คุณครูก็ยังตั้งใจสอน แม่กล่อมลูกให้หลับตานอน ไม่ลืมที่จะสั่งสอนให้เป็นคนดี
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการใต้สันติสุขนะครับวันนี้กระผมทิติรัตน์คุณจิตใจและทีมงานของพวกเรา เอ็น บี ที สงขลาเรานำคุณผู้ชมมาอยู่ที่ตำบลวังใหญ่อำเภอเทพาจังหวัดสงขลานะครับ กับสถานการณ์ตอนนี้นะครับในการแพร่เชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในหลายๆพื้นที่นะครับซึ่ง สถานที่แห่งนี้จังหวัดสงขลาถือว่าเป็นจังหวัดหนึ่งที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสดังกล่าวนะครับแต่ที่นี่นะครับมาตรการของทางจังหวัดเอง และก็ทางอำเภอเทพาเองเพื่อที่จะลงมาสู่ในชุมชนตำบลวังใหญ่อำเภอเทพาจังหวัดสงขลาที่นี่และถือว่าเป็นโมเดลที่สำคัญและก็ประสบความสำเร็จนะครับของชุมชนที่นี่นั่นก็คือการสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารเพื่อลดการเดินทางของชาวบ้านในชุมชนนะครับ ชาวบ้านในชุมชนที่นี่สามารถอยู่กับบ้านอย่างมีความสุขได้เพื่อที่จะช่วยกันลดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้บรรยากาศจะเป็นอย่างไรติดตามได้ในรายการใต้สันติสุขวันนี้ครับ
บ้านโละบอน ตำบลวังใหญ่ อำเภอเทพา จังหวัดสงขลา ชุมชนแห่งนี้ใช้มาตรการการอยู่ร่วมกัน ช่วยเหลือแบ่งปันกันของคนภายในชุมชน พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน มีโครงการปลูกผักสวนครัว เพื่อความมั่นคงทางด้านอาหาร ในห้วงของการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ของจังหวัดสงขลา โดยให้ทุกคนตระหนักในเรื่องของการงดการเดินทาง และการเคลื่อนย้ายไปพื้นที่ต่างๆ โดยโครงการดังกล่าว นอกจากจะได้ผลผลิตเป็นอาหารแล้ว ยังสามารถส่งเสริมอาชีพ และสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านเป็นอย่างดี เพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระให้กับครอบครัว สำหรับมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ของชุมชนแห่งนี้ จะมีการคัดกรองบุคคล ที่เดินทางเข้าออกชุมชนอย่างเข้มงวด ชุมชนมีการแบ่งเขตพื้นที่รับผิดชอบกันอย่างชัดเจน โดยเฉพาะผู้ที่เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยง จะมีความเข้มงวดมากยิ่งขึ้น สำหรับจุดตรวจของชุมชน เป็นการบูรณาการร่วมกันกับหลายหน่วยงาน และได้รับความร่วมมือจากชาวบ้านในพื้นที่เป็นอย่างดี ความเข้มแข็งและเข้มงวดที่ได้ถือปฏิบัติกันมา ทำให้ขณะนี้ บ้านโละบอน ตำบลวังใหญ่ อำเภอเทพา จังหวัดสงขลา ไม่มียอดผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในขณะที่พื้นที่รอบนอกของชุมชนแห่งนี้ กลับมียอดผู้ติดเชื้ออย่างต่อเนื่อง มาตรการต่างๆของชุมชนที่ประสบความสำเร็จ ถือว่าเป็นความร่วมมือของชาวบ้านในชุมชนเป็นอย่างดี รวมถึงหน่วยงานทั้งภาครัฐและภาคเอกชนในจังหวัดสงขลา ที่ได้เข้ามาสนับสนุนในการดำเนินการตามมาตรการอย่างเข้มงวด ชุมชนแห่งนี้สามารถอยู่ได้ภายใต้สถานการณ์วิกฤต และพร้อมที่จะดำเนินการตามมาตรการของจังหวัด ในการกวดขันและเข้มงวด ดังคำกล่าวที่ว่า ปิดหมู่บ้าน สาม เดือนเราอยู่ได้
ครับท่านผู้ชมครับที่สำคัญนะครับอีกหนึ่งส่วนงานของจังหวัดสงขลานะครับ นั่นก็คือสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเทพาจังหวัดสงขลา และตอนนี้นะครับเรามีผู้รู้นั่นก็คือผู้ปฏิบัติท่านหนึ่งนะครับ ในการที่จะนำนโยบายของทางจังหวัดสงขลานำมาเพื่อถ่ายทอดให้กับชุมชนในพื้นที่ในการที่จะสามารถอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข และก็ ภายใต้ของการ ป้องกันการแพร่ระบาดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ ตอนนี้นั่งอยู่ข้างๆผมแล้วนะครับ ต้องขอทักทายก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่า
สวัสดีค่ะ นางสาวนิชามนวงกระจ่างค่ะ นักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการ สังกัดสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเทพาค่ะ
ครับ พูดถึงนโยบายนะครับที่สอดรับมาจากสบคส่วนกลาง แล้วก็นำมาสู่สบคจังหวัดสงขลาในการที่จะป้องกันการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ตอนนี้ครับ เป็นอย่างไรครับ
ค่ะ ก็คือเรารับนโยบายนะคะ จากทางภาครัฐลงมาสู่จังหวัด
ครับ
แล้วก็มาในพื้นที่ของอำเภอ
ครับ
ก็คืออำเภอของเรานะคะ เราให้มีนโยบายหลักๆเลยก็คือ ตอนนี้ พอโควิด สิบเก้า เข้ามาในชุมชนและก็ในอำเภอ ความมั่นคงทางด้านอาหาร เรากลัวจะขาดแคลนอาหาร
ครับ
เครื่องอุปโภคบริโภคใช่ไหมคะ
อืม ครับ
เราก็ ในในทางสำนักงานพัฒนาชุมชนโดยกรมการพัฒนาชุมชนมีนโยบายในการปลูกผักเพื่อการสร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร
นโยบายที่เราบอกว่าเป็นการสร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร ก็คือเราสอดรับนโยบายที่ต้องการให้กับ พี่น้องชุมชน ลดการเดินทางมากขึ้นใช่ไหมครับ
ค่ะ ลดการเดินทางไม่ต้องออกจากหมู่บ้าน
อืม
ก็คือเมื่อไหร่ที่เราปิดหมู่บ้านเราสามารถที่จะอยู่ได้ โดยเฉพาะในพื้นที่ของในอำเภอเทพานะคะ ตอนนี้หมู่บ้านที่ทำได้แล้วก็เห็นจริงๆเลยแต่นโยบายนี้ไปทั่วแล้วที่วันนี้เรามาที่หมู่ที่เจ็ดบ้านโลบอน
ครับ อืม
ก็คือสามเดือนต่อให้ปิดหมู่บ้านเรามีข้าวอาหารผักแล้วก็ปลา
นี่ถือว่าเป็นโมเดลตัวอย่าง
ผลไม้อีก ใช่ค่ะ
ก็คือหมู่บ้านบ้านโละบอนที่นี่นะครับ
ใช่ค่ะ
ก็คืออย่างที่บอกว่า ปิดหมู่บ้าน สาม เดือน แต่ชาวบ้านอยู่ได้โดยการมีอาหาร
พวกเราอยู่ได้ ใช่ค่ะ
ครับ ตรงนี้ทางพัฒนาชุมชนเราดำเนินการยังไงครับ ในการที่จะนำนโยบายลงมาในพื้นที่อย่างนี้
อ่า อ่า เท้าความนิดนึงนะคะ อ่า การปลูกผักเนี่ยค่ะ นโยบายการสร้างความมั่นคง Quick Win เก้าสิบ วัน
ครับ
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วนะคะ เดือนเมษา เราเริ่มต้นจากการให้ อ่า หัวหน้าส่วนราชการนะคะ ทำก่อนจากนายอำเภอผู้ว่าแล้วลงมาสื่อ
ครับ
ลงมาจนถึงตัวของพัฒนากรด้วย พอพัฒนากรปลูกเอง
อืม
ทีนี้เราก็นำไปถึงผู้นำ เชื่อมโยงไปถึงผู้นำใช่ค่ะผู้นำก็
ผู้นำชุมชน อืม
ไปบอกลูกบ้านให้ปลูกผัก สวนครัวกันทุกครัวเรือนค่ะ
อืม ครับ นี่คือการสอดรับมาแต่ละช่วงแต่ละระดับ
ใช่ค่ะ
จนนโยบายต่างๆได้ลงมาสู่ท้องที่แห่งนี้ แล้วก็บทบาทต่อไปก็คือผู้นำชุมชน นั่นก็คือผู้ใหญ่บ้านนะครับ
ใช่ค่ะ
เราไปฟังเสียงผู้ใหญ่บ้านกันดีกว่าครับ ในการที่จะนำนโยบายของอำเภอเพื่อลงมาสู่ชุมชนแห่งนี้ว่าดำเนินการอย่างไรครับ
บ้านโละบอนหมู่ที่เจ็ดของตำบลวังใหญ่อำเภอเทพาจังหวัดสงขลา ครับ คือว่าเป็นพื้นที่อันหนึ่งที่ มีความเข้มแข็งของคนในชุมชนที่อยู่ร่วมกัน โดยการนำ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของ พระเจ้าอยู่หัว มาใช้ในการดำเนินชีวิตที่ผ่านมาก็ได้ นำนโยบายร่วมกับกรมการพัฒนาชุมชนที่เข้ามาร่วมกันในการ พัฒนา หมู่บ้าน หรือชุมชน บ้านโละบอนของเรา ซึ่งชาวบ้านเอง ก็มีความตระหนักให้ความร่วมมือ กับทางหน่วยงานกรมการพัฒนาชุมชนที่ได้รับนโยบายมา ร่วมในการดำเนิน ชีวิตนะครับ ในครัวเรือนโดยการ ปลูกผักสวนครัว รั้วกินได้ปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกของคนในชุมชน ร้อยละเก้าสิบของครัวเรือนที่นี่มีการปลูกผักสวนครัวที่สามารถ พึ่งพาตนเองได้ และคนที่นี่ก็สามารถที่จะเรียนรู้ ที่จะอยู่กับการเปลี่ยนแปลง ของในทุกวิกฤต ของคนในชุมชนเอง ผมเองถือว่าอยู่ที่นี่ก็ รู้สึกประทับใจกับคนในชุมชนที่ผมในฐานะที่เป็นผู้นำ เห็นคนในชุมชนมีความเข้มแข็งมีความรักมีความสามัคคี มีความ มีการ แลกเปลี่ยนแบ่งปัน ทุกๆอย่าง ของคนในชุมชน และที่นี่ก็ มี การ เลี้ยงไก่ไข่เป็นโครงการมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนซึ่งได้รับการสนับสนุนงบประมาณ จากสบต.ครับก็เป็นโครงการของตำบลวังใหญ่ซึ่งการบริหารจัดการดังกล่าว ก็หมู่ที่เจ็ด บ้านโลบอน เป็นผู้บริหารจัดการในการที่จะกระจายไข่ไก่ ให้กับแต่ละชุมชนแต่ละหมู่บ้านของตำบลวังใหญ่โดยมีแปดหมู่บ้าน ทั้งหมด โดยการสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไป เพื่อ ช่วยเหลือคนด้อยโอกาส ผู้ป่วยติดเตียงผู้ยากจนและ ผู้ที่ประสบปัญหา ในสถานการณ์โควิดณปัจจุบัน ซึ่งถือว่าโครงการดังกล่าวได้ตอบโจทย์ให้กับคนในชุมชนหรือคนในตำบลได้ดี ถือว่า คนในตำบลวังใหญ่ หรือผู้นำในตำบลวังใหญ่ มีความรักมีความสามัคคีและเห็นความสำคัญของคนในชุมชน และมีบทบาท ในการเป็นส่วนร่วม ที่ดี
ท่านผู้ชมครับนั่นก็คือตัวแทนของชุมชนอีกหนึ่งท่านนะครับซึ่งถือว่าเป็นหัวเรือหลักของชุมชนนั่นก็คือผู้ใหญ่บ้านนะครับในการที่จะนำนโยบายที่รับมาจากอำเภอรับมาจากจังหวัดและนำมาสู่ชุมชนโดยชาวบ้านนะครับซึ่งเป็นกำลังหลักของผู้ใหญ่บ้านเองนะครับ เราต้องกลับมาพูดกันต่อว่า หลังจากที่เราได้นำนโยบายมาสู่ผู้นำชุมชนละ การดำเนินการการติดตามของทางพัฒนาชุมชนเองครับเราบทบาทของเรายังไงครับ
ค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ เราต้องมาประชุม ประชุมของหมู่บ้าน ประชุมชาวบ้านทั้งหมดเลยนะคะ โดยแกนนำของทีมกรรมการหมู่บ้าน
ครับ
ผู้นำชุมชนทั้งหมดเลย แล้วทีนี้เราก็มาแบ่งโซนค่ะ แบ่งโซนเพื่อจะดูแลกันค่ะว่าในผู้นำแต่ละคนรับผิดชอบกี่กี่บ้านกี่ครัวเรือน
อืม
เพื่อจะได้ให้การส่งเสริมและการสนับสนุนได้ถูกต้อง ในพื้นที่ของแต่ละบ้านก็จะปลูกในสิ่งที่ไม่เหมือนกัน แล้วแต่
ครับ
ความเหมาะสมของพื้นที่นั้นๆด้วยอะค่ะ
อืมครับ
แล้วเรามีการถ่ายภาพ ของแต่ละครัวเรือนที่ปลูกผักแต่ละชนิดนะคะ แล้วก็เราจะมี เขาเรียกอะไรนะ เหมือนกับ ให้ส่งรูปมาแล้วมาประกวดใน ไลน์ ในอะไรเนี่ยค่ะ
อ๋อมีการมีการประกวดกันด้วยกับ
ใช่ค่ะ
กับการดำเนินการต่างๆเหล่านั้น
ใช่ค่ะมาเป็นครัวเรือนต้นแบบ
นอกจากว่าปลูกผักหรือว่าเลี้ยงไก่
ค่ะ
เลี้ยงสัตว์ เลี้ยงปลาเพื่อจะเป็นอาหารแล้ว
ใช่
ก็จะต้องเอานำภาพต่างๆในการดำเนินการมาเพื่อประกวดกันด้วย
ค่ะมีในไลน์ด้วยค่ะ จะส่งกันทุกวันเลยค่ะ
อืม ครับ ทีนี้พอเรามอบนโยบายลงมาแล้ว ในฐานะที่เราพัฒนาชุมชน เรานำนโยบายลงมาในพื้นที่แล้ว เราเป็นพี่เลี้ยงให้กับชาวบ้านยังไงครับ
อ่า อันดับแรกเลยก็คือเราบอกเลยว่าการปลูก ปลูกผักในครัวเรือนเนี่ยคะ เราต้องปลูกของที่เรากิน กินของที่เราปลูก
อืม
เมื่อเหลือจากที่เรากินเราก็ถึงจะนำไป ไปจำหน่ายแล้วก็ขายในตลาดได้อะค่ะ
ครับ
แล้วก็เรานำเมล็ดพันธุ์น่ะค่ะ เมล็ดพันธุ์ดี ๆ ในชุมชนเรามีเมล็ดพันธุ์พืชนะคะหลากหลายมากเลย เราก็เก็บไว้แล้วก็นำมาแลกเปลี่ยนกันในชุมชน เราก็มีศูนย์เมล็ดพันธุ์ด้วยค่ะ
อืม ถ้าพูดถึงเรื่องการตลาดเนี่ยครับ เราได้เข้ามามีบทบาทยังไงตรงนี้ เราหาตลาดให้กับชาวบ้านอะไรยังไงครับ
คือตอนนี้นะคะ ตลาดจะมีอยู่ในชุมชนเนี่ยค่ะ อ่า อย่างน้อยก็ หนึ่ง ตลาดก็คือตลาดประชารัฐ
อืม
ซึ่งตอนนี้เรากำ ปิดอยู่เพราะในช่วงโควิดนะคะ แต่ในปัจจุบันก็คือเรามีตลาดของ ของชุมชนของหมู่บ้านอยู่แล้วค่ะ
อืม
โดยแกนนำของผู้ใหญ่บ้านอีกหมู่หนึ่ง
ครับ
เพื่อเป็นการกระจายรายได้ แล้วก็จะทำผลิตผลทางด้านเกษตร แล้วก็พืชผักสวนครัวมาขายที่ตลาดค่ะ
นอกจากมั่นคงทางด้านอาหารแล้ว ก็ยังสามารถสร้างความมั่นคงทางด้านรายได้ด้วยนะครับ
รายได้ด้วย
แล้วทราบว่าที่ตำบลวังใหญ่อำเภอเทพาที่นี่ถือว่าเป็นชุมชนตัวอย่างของจังหวัดสงขลาได้เลยนะครับ เพราะว่าหลังจากที่การแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เกิดขึ้นมาอย่างต่อเนื่องครับ ที่นี่ยังไม่มีผู้ติดเชื้อ
ใช่ค่ะ ไม่มีเลยค่ะ เป็นอะไรที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อยู่นะคะ ตอนนี้ ณวันนี้ยังเป็น
อืม
ศูนย์ เลยค่ะเพราะว่าผู้นำชุมชนจะคัดกรองคนที่เข้ามาหมดเลย
ครับ อืม
แล้วก็ช่วยกันดูแล
ครับ
แล้วก็คนที่เขากักตัวเราก็จะมีอาหาร มีอะไร มีคนไปดูแลเรียบร้อย โดยที่ไม่ต้องไปพึ่งโรงพยาบาล หรือที่เขา
อืม
เอ่อ มีคนแออัดให้อยู่ในชุมชนได้ช่วยกันดูแลค่ะ
ความเข้มแข็งของชุมชนที่นี่ที่เห็นได้ชัดเนี่ยครับ คืออะไรครับ
ความเข้มแข็งของที่นี่ก็คือ คนที่นี่อยู่ได้โดยไม่จำเป็นว่าจะต้องมีเงิน เราสามารถที่จะกินอิ่มนอนอุ่นนะ ในในหมู่บ้านเราได้อะค่ะ
อืม ครับ
ลูกหลานกลับมาก็สามารถที่อยู่ในบ้านของเราได้ สามารถประกอบอาชีพได้ตามปกติ
ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือช่วยกันดูแล
อืม
ช่วยกันดูแลทุกบ้านทุกครัวเรือน ครัวเรือนไหนที่มีปัญหาเรื่องอะไรเขาก็จะไปช่วย ช่วยเหลือกัน ทำให้ไม่ต้องทอดทิ้งหรือโดดเดี่ยว
อืม นี่คือการรวมกลุ่มกันของชาวบ้านนะครับ ความเป็นอยู่ของชาวบ้าน ทุกคนทุกหลังคาเรือนถือว่ายังคงจะต้องดำรงชีพอยู่ไว้ได้ในช่วงวิกฤตอย่างนี้นะครับ เราไปฟังเสียงของชาวบ้านที่ได้นำนโยบายจากผู้นำชุมชนนั่นก็คือผู้ใหญ่บ้าน และได้นำมาปฏิบัติจริง เขาสามารถอยู่ได้อย่างไร มีความสุขอย่างไร ไปฟังเสียงชาวบ้านครับ
จากการประชุมหมู่บ้านแต่ละ การประชุมประจำเดือนแต่ละเดือนของหมู่บ้านนะครับของหมู่เจ็ด บ้านโลบอนตำบลวังใหญ่อำเภอเทพาจังหวัดสงขลา พอประชุมหมู่บ้านผู้ใหญ่บ้านก็จะแจ้งว่า มีโครงการอะไรดีๆบ้าง ก็ได้โครงการมาหนึ่งโครงการคือโครงการโคกหนองนานะครับของโครงการพัฒนาชุมชน ผมก็เลยคิดว่าโครงการโคกหนองนามันเป็นโครงการที่ดีเพราะว่ามันต่อยอดจากโครงการทฤษฎีใหม่ นะครับหรือว่าโครงการเศรษฐกิจพอเพียง จากของรเก้านะครับ เมื่อรเก้าทำเศรษฐกิจทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียงทางรสิบก็ทำโครงการโคกหนองนาผมก็เลย หยิบโครงการนี้มานะครับเพื่อ มาดำรงชีวิตในการ ทำโครงการนี้โดยการปลูก ทุเรียนนะครับ มังมังคุดนะครับ หญ้าเนเปียเพื่อเลี้ยงวัวนะครับ ปลูกไม้ไผ่ปลูกส้มโอปลูกมะนาว แล้วก็เลี้ยงปลานะครับเหมือนที่ผมเลี้ยงปลาดุกนะครับนี่ปลาดุกผม นะครับที่เลี้ยงปลาดุก นะครับ นะครับเลี้ยงปลาดุก นะครับ ไว้ ไว้ไว้กินนะครับในเศรษฐกิจที่โควิด สิบเก้า มันเยอะนะครับตอนนี้ออกจากบ้านไม่ได้ ถ้าว่าอยู่อย่างนี้อย่ามากนะครับสักเดือนสองสามเดือนพวกผมอยู่ได้สบายมากครับ นะครับนี่คือโครงการที่เป็นโครงการที่ดีๆนะครับที่ผู้ใหญ่บ้านและก็ที่ชุมชน ได้มานะครับเมื่อได้มาอย่างนี้ถ้าหากว่าเราไม่ทำ ถามจริงๆประเทศจะมั่นคง ยั่งยืนได้อย่างไรนะครับ นั่นคือสิ่งที่ว่าชาวบ้านทุกคน หรือชุมชนแต่ละชุมชนในทุกจังหวัดถ้าเป็นไปได้นะครับ โครงการดีๆอย่างนี้ ทำให้ชีวิต และครอบครัวมีความสุขทำอะไรก็ได้ ทำอย่างไรก็ได้ ทำแล้วมีความสุขนั่นคือสิ่งที่เราต้องการ
ช่วงนี้ก็ โควิด สิบเก้า ช่วงนี้เราก็ ช่วยกันดูแลรักษาสุขภาพ ส่วนมากเราจะไม่ให้คนนอกเข้า ส่วนการปลูกผัก เราไว้ปลูกผักกินเองเหลือแล้วก็แบ่งปัน ช่วยเหลือเกื้อกูล ซึ่งกันและกันเหลือแล้วก็ แบ่งกันขาย สามารถดูแลกัน ทั่วถึง สามารถดูแลในชุมชนได้กันทั่วถึง ช่วงนี้ เราตั้งด่าน ช่วยช่วยกัน คัดกรองผู้ที่ผ่านไปมา สามารถ ไม่คนนอกเข้า ภายในหมู่บ้าน ตอนนี้อยู่กันแบบ อย่างมีความสุข ตอนนี้เรา มีปลามีผักมีไข่ สามารถอยู่ได้ ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีเราต้องปลูกผักกินเอง เราสามารถอยู่ได้ทั้ง ทั้งหมู่บ้าน ปิดสามเดือน หมู่บ้านสามารถอยู่ได้ อย่างมีความสุข
ท่านผู้ชมครับนั่นก็คือเสียงของชาวบ้านซึ่ง สามารถดำรงชีวิต สามารถนำครอบครัวและก็เป็นส่วนหนึ่งของชุมชนที่สามารถอยู่ ในท่ามกลางภาวะวิกฤตการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้ ทีนี้ทำไมเราถึงเลือกหยิบชุมชนนี้ขึ้นมาเป็นโมเดลตัวอย่าง
ค่ะ อันดับแรกเลยที่เราจะพิจารณาก็คือความพร้อม ความพร้อมของพื้นที่และความพร้อมของผู้นำทุกอย่างเราเราสร้างขึ้นได้ เราสามารถจะมาทำแล้วก็สร้างขึ้นได้ แต่ความพร้อมและความร่วมมือเราจะไม่ได้ถ้าเราไม่ได้ใจของชาวบ้าน
อืม
พัฒนาชุมชนเราก็เลยลงพื้นที่เราอยู่ร่วมกับชุมชน อยู่กับ ราก รากฐาน อยู่กับ เขาเรียกไง ฐานรากของชุมชนได้อย่าง
ครับ
แน่นแน่นแล้วก็เป็นกันเองจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
ครับแล้วโครงการต่างๆต่อไปในอนาคตครับ เรา
โครงการต่อไปที่เราคิดนะคะก็คือเราจะพัฒนากลุ่มอาชีพต่างๆเนี่ยค่ะให้สู่
ดำเนินการยังไง อืม
โอท็อป หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ ส่งเสริมให้ไปสู่ ระดับประเทศและสากลขอมาตรฐานต่างๆเพื่อที่จะยกระดับของชุมชนได้ค่ะ
อืมครับ นอกจากการสร้างรายได้แล้ว ที่สำคัญก็คือการแบ่งปัน
ใช่ค่ะ
ครับตรงนี้เรามีแนวคิดยังไงให้กับชุมชนครับ
ชุมชนนะคะ ชุมชนที่มีความมั่นคงได้เราจะต้องมีแหล่งทุนด้วย
ครับ
เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะเดินเข้าไปธนาคารแล้วกู้ได้
อืม
แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ชุมชนมี แหล่งทุนให้เราบ้านโลบอนหมู่เจ็ดตำบลวังใหญ่นี่นะคะก็มีกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต
อืม
ที่จะให้ชาวบ้านกู้ยืมเงินนะคะไปประกอบอาชีพแล้วก็ในการประกอบอาชีพนี้นะคะ ดอกเบี้ยก็ต่ำ ดอกเบี้ยต่ำแล้วเรายังสามารถแบ่งปันผลประโยชน์เนี่ยค่ะจากดอกเบี้ยที่ได้จากการกู้ยืมนะคะมาจัดสรรเป็นสวัสดิการให้กับชุมชนได้ด้วยค่ะไม่ว่าผู้สูงอายุเด็ก
อืม
นักเรียนการศึกษาจนถึงคนพิการค่ะ
ครับ นี่คือการสร้างความสุขให้กับชุมชนอีกวิธีหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับนอกจากส่งเสริมทางด้านอาชีพแล้วก็ยังสามารถมาบริหารจัดการ
ให้มีการออม
ให้มีการออมนะครับ ตรงนี้ทางพัฒนาชุมชนเองนะครับเราอยากจะ ฝากอะไรถึงท่านผู้ชมไหมครับฝากอะไรถึงทางชุมชนอื่นๆไหมครับถึง แนวทางที่จะ ลุกขึ้นมาเพื่อที่จะสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนครับ
ค่ะก็อยากให้ชุมชนอื่นนะคะ ไม่ว่าชุมชนไหนก็ทำได้เหมือนกับชุมชนของตำบลวังใหญ่ของเรานะคะ
ครับ
แค่เรายอมเปิดใจและก็ลงมือทำ เราอย่าปฏิเสธจงรับในนโยบายและก็สิ่งต่างๆที่เข้ามาเชื่อได้เลยค่ะว่าชุมชนของท่านก็จะเป็นชุมชนตัวอย่างเป็นแบบอย่าง ท่านสามารถที่จะให้ลูกหลานของท่านมารับผลประโยชน์ตรงนี้ได้เราเริ่มตั้งแต่วันนี้นะคะแล้วข้างหน้าลูกหลานของเราจะกลับมาอยู่ที่บ้านและพัฒนาหมู่บ้านของเราให้เจริญก้าวหน้าต่อๆไปค่ะ
ครับ หากคิดอะไรไม่ออก ขอแนะนำคุณผู้ชมนะครับ ท่านผู้ชมทุกท่านเดินเข้าไปณ
สำนักงานพัฒนาชุมชนนะคะ ทุกอำเภอได้เลยค่ะกรมการพัฒนาชุมชนของเรา มีมิตรไมตรีและรอยยิ้มต้อนรับทุกท่านค่ะ
ท่านผู้ชมครับ ทั้งหมดที่เราพูดมาวันนี้นะครับ นี่ก็คือความสำเร็จของชุมชน ความสุขของชาวบ้านนะครับ ภายใต้การนำของส่วนราชการ นั่นก็คือสำนักงานพัฒนาชุมชน แต่ละอำเภอนะครับ หากคุณผู้ชม ต้องการที่จะสอบถามหรือ ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ในการที่จะนำร่องในการพัฒนาชุมชนตัวเอง เชิญได้เลยครับ กับสำนักงานพัฒนาชุมชนทุกอำเภอนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นส่วนงานราชการที่พร้อมจะให้คำแนะนำและเป็นพี่เลี้ยงให้กับชาวบ้านนะครับ วันนี้รายการใต้สันติสุขได้หมดเวลาลงแล้วนะครับ เราต้องขอขอบคุณคุณพี่นิชามนวงกระจ่างนักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการนะครับสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเทพาจังหวัดสงขลานะครับ ที่ได้สละเวลาราชการอันมีค่ายิ่งของคุณพี่ เพื่อที่จะมาพูดคุยกับรายการ และก็ให้ความรู้กับเราในรายการต้องขอขอบพระคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมครับ น่าเสียดายมากครับ วันนี้รายการของเราเดินทางมาท้ายสุดนะครับ โอกาสหน้านะครับ เราจะไปชุมชนไหน นำเรื่องราวสาระความรู้ต่างๆ มาให้คุณผู้ชม อย่างไรนะครับ ติดตามกันต่อนะครับ แต่วันนี้รายการได้หมดเวลาลงแล้วนะครับ กับผมทิติรัตน์ขุนจิตใจ แล้วก็ผู้ร่วมรายการนะครับ เราสองคนต้องขอลาคุณผู้ชมไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับ จนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดีครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ